จองเขาจะได้เขียนชื่อลงไปเร็วๆไงครับ จะได้เสร็จเร็ว ท่านใดท่านใดที่ไม่เกี่ยวข้องนะครับ ให้เดินออกมาจากตรงนั้นนะครับ ตรงที่เขาเก็บเงิน สาม
มันจะต้องมี